แล้วใครเลยจะรู้
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอฟทักษอรเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ทิมพิธารีสตอรี่รูปแอฟทักษอรเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้นะคะกำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรพักสุขเจริญล่าสุดนะคะ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาด้านทิมพิธานะคะโพสต์สตอรี่ถึงแอฟทักษอรโดยงานนี้นะคะทางด้านทิมพิธาเนี่ยก็ได้ออกมารีโพสต์สตอรี่ที่แฟนคลับได้แท็กมาแล้วก็มีรูปของแอฟทักษอรอยู่ด้วยแต่ที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันสุดๆนะคะเห็นทีว่าจะเป็นเพลงที่ทิมพิธาเนี่ยดีดกีตาร์ร้องเพลงนะคะก็คือเพลงคืนนี้ขอหอม
แล้วใครเลยจะรู้
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ทิมพิธาเนี่ยได้รีโพสต์สตอรี่ดังกล่าวก็ทำเอาแฟนด้อมแฮชแท็กแอฟทิมนะคะและก็ชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์อินสตาแกรมของแอฟทักษอรมากมายหลังจากที่โพสต์ภาพล่าสุดนะคะที่เป็นภาพเดียวกันกับที่แฟนคลับนะคะโยงจิ้นทิมแอฟแท็กหาคุณทิมพิธาอาทิสวยสว่างมากค่ะแม่รูปนี้พ่อส้มรีสตอรี่นะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชุดนี้ใช่เลยที่รีสตอรี่เมื่อคืนคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงรูปนี้หวานมากตัวจริงก็กดไลค์ไวมากเห็นชุดนี้แล้วก็นึกถึงที่พ่อส้มเนี่ยกดรีสตอรี่เลยค่ะเชียร์ๆนะคะรูปนี้คุ้นๆนะแม่เหมือนเห็นที่ไหนสักที่เมื่อคืนล่าสุด สิบหก สิงหาคมนะคะคุณแม่คนสวยเนี่ยก็ได้มาออกงานนะคะซึ่งก็ไม่พลาดที่นักข่าวเนี่ยจะอัปเดตสถานะหัวใจหนุ่มคนคุยเราเนี่ยไปฟังคำสัมภาษณ์ของคุณแม่คนสวยกันค่ะ
ไม่มีอะไรอัปเดตค่ะภายในสองวีค่ะ
เออมันยังไม่ชัดเจนเหรอคะ
ก็ชัดเจนในระดับหนึ่งค่ะ ไม่มีอะไรอัปเดตจริงคือถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยค่ะ ก็ถ้ามีก็อยากบอกค่ะ อ่าก็คุยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
คนเดิมไหมคะพี่แอฟ
ที่คุยอยู่คนละฝั่ง
คนเดิมเลย
คนเดิมกับตอนไหนคะ
กับตอนนั้น
เดิมแบบเมื่อสองอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่แต่ว่าแม่แอฟก็จะมีคำติดปากว่าก็มีแค่คนเดียวเวลาพูดในรายการก็แค่คนเดียว
เออ
อ่ะคือก็คือเอาจริงๆก็ก็ก็คุยเนี่ยจริงๆก็มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ค่ะที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคน
อ๋อ
นี่แหละครับ
เดียว
มีคนเดียวอ่าแล้วอันนี้คือคำแล้วเรื่องนี้คือเราบอกน้องปีหรือยังฮะเพราะน้องปีเคยเป็นคนผุดประเด็นให้คุณแม่ว่าหลายคนจนคนเขา
อันนี้แฮชแท็ก
อ๋อ
ไปเป็นข่าวข่าว
ปีเขาก็ตามภาษาเด็กอะค่ะค่ะ
เออแต่บอกน้องนี้นะลูกนะข้างหลังได้ inform ข้อมูลให้ถูกต้อง
อ๋อไม่หรอกค่ะคือถ้าเกิดว่าเออเลื่อนสถานะอะไรเราค่อยว่ากันค่ะไม่ได้มีอะไรปิดบังลูกก็คือเปิดเผยทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางเรื่องเราก็จัดสรรว่าอันไหนเรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเองค่ะ
ค่อย อืม อ่า
ทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทแอฟอะค่ะ ปีใหม่ต้องเคยเจอและรู้จักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่าทั้งเพื่อนชายเพื่อนหญิงทุกคน
ต้องแบบเข้ากับน้องปีได้ด้วยกัน
คนค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนเราก็คือต้องเข้ากับลูกเราได้ค่ะ
อืม เออ
หมายถึงเพื่อนจริงๆนะคะ
แล้วคิว
ก็ต้อง ยังไม่มีอะไรอัปเดต
อ่า
บอกแล้วถ้ามีไม่ต้องห่วงค่ะ
แล้วเราใช่มีกรอบ
อ๋อ เออถ้าเรื่องไปไหนมาไหนอะคือแอฟบอกได้ค่ะตอนนี้นะคะ คือถ้าเจอแอฟกับใครยังไงก็ตามอะค่ะ คือมันมีทั้งเพื่อนและเพื่อนสนิทหรือคนคุยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้คือแอฟไปได้หมดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแอฟกับใครอาจจะใช่คนคุยหรือไม่ใช่คนคุยก็ได้ค่ะ
อ่า ก็ได้อาจจะเป็นแค่
มาถึงจุดนี้แอฟรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างคืองานแอฟก็เยอะ
ค่ะ
เวลาน้อย ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอฟอยากทำอะไรก็ทำแล้วค่ะ ตอนนี้หมายถึงว่า
เออ เออ
ก็ใช้เวลากับเพื่อน
อืม
ค่ะ
อย่างคนที่เป็นที่หนึ่งในใจนี่เขา fulfill เราแค่ไหนคะพี่แอฟในเรื่องของกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเล่าทีเดียวไหมคะ
อ่าเราเปิดตัวทีเดียวแล้ว opening เลยเหรอคะ
คือถ้ามันใช่นะคะ
อ๋อ
จากคำให้สัมภาษณ์ของมามีแอฟนะคะ ก็พอสรุปเรื่องหนุ่มคนคุยที่อยู่ระหว่างการศึกษาหรือว่าพัฒนาได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง มามีแอฟเนี่ยมีเพื่อนสนิทหลายคนทั้งหญิงและก็ชาย แต่มีคนเดียวที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ ก็คือหนุ่มคนคุย สอง เพื่อนสนิทที่เป็นคนพิเศษคนคุยคนนั้นอาจจะเคยเจอปีใหม่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่สามารถบอกน้องปีใหม่ได้ว่าปีใหม่รู้สึกยังไงกับเขา อย่างไรก็ตาม คนที่ใช่ หากจะพัฒนาไปถึงจุดนั้น ปีใหม่เนี่ยต้องยอมรับเขาได้ มามีแอฟเนี่ยถึงโอเค สาม ถ้ามีอะไรอัปเดตบอกแน่นอน แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรอัปเดตจากสองอาทิตย์ก่อน สี่ ตอนนี้หากแม่มีเวลา มามีแอฟเนี่ยก็จะใช้เวลากับเพื่อนๆ ดังนั้นถ้าหากไปเห็นมามีแอฟไปกับใคร อย่าไปสรุปว่านั่นคือหนุ่มคนคุย ซึ่งจริงๆมามีแอฟนะคะไปกับเพื่อนหรือว่าเพื่อนสนิทหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มามีแอฟเนี่ยกำลังคุยก็ได้ ส่วนทำไมไม่บอกสักทีว่าคนไหนกันแน่ที่เป็นหนุ่มคนคุย คำตอบก็คือข้อสอง ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยยังระบุคนนั้นคือใครไม่ได้ เพราะว่าหากระหว่างทางเนี่ยที่เรากำลังคุยหรือว่าพัฒนา มันไม่ใช่ก็จะส่งผลกระทบต่อคนดังกล่าว หรือว่าอาจจะมีผลกระทบต่อคนที่สาม สี่ ห้า ตามมาอีก ดังนั้นนะคะไม่ต้องไปด่าหรือว่าต่อว่ามามีแอฟ เพราะว่าการที่เราเนี่ยจะคบใครนั้นถ้าถึงขั้นที่เปิดตัวว่าคนนี้แหละใช่ที่จะเป็นคู่ชีวิตมันเนี่ยจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา เพราะว่าแฟนเนี่ยไม่ใช่ผักหรือว่าของกินที่จะหาซื้อหรือว่าเลือกได้ตามตลาดหรือว่าร้านสะดวกซื้อ งานนี้นะคะก็ฝากด้อมแต่ละบ้านนะคะ ตราบใดที่มามีเนี่ยยังไม่เปิดตัวว่าหนุ่มคนคุยเนี่ยเป็นใคร เอฟ ซี ทุกๆบ้านนะคะก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นค่ะ แล้วก็คงต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อแหละค่ะว่าหนุ่มคนไหนเนี่ยจะเป็นคนคุย number one ที่นั่งในใจมามีแอฟคนสวยจะตรงใจหนุ่มที่หลายๆคนเนี่ยเชียร์ไหม หรือว่างานนี้เนี่ยจะมีมามืดที่เลือกไว้แล้ว แค่ยังไม่เปิดเผย เพราะว่าเชื่อที่หมอดูบอกนะคะว่าถ้าเปิดแล้วจะไม่รุ่ง ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะว่าตัวจริงของมามีแอฟนะคะจะเป็นใคร แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่างานนี้เนี่ยใครจะมาวิน ใครคือหนุ่มที่ทำให้เจ้าก้อนความรักของมามีแอฟนะคะเป็นรูปยิ้มสไมลี่ท้ายนี้นะคะก็ฝากด้อมแต่ละบ้านนะคะเชียร์ได้จิ้นได้ แต่ขอให้แสดงความคิดเห็นอยู่ในขอบเขตนะคะ แล้วก็สุภาพด้วยค่ะ รักได้เชียร์ได้นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยความรักเป็นเรื่องของคนสองคน เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ แล้วก็อยู่ในขอบเขตด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ